สวัสดีนะคะ นักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะทำในเรื่องสำนวนสุภาษิตนะคะ ซึ่งเราก็ได้เรียนไปแล้วนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะสำนวนก็คือคำพูดที่ทำไมคะที่พูดต่อๆกันมานะคะ เป็นเวลาช้านานแล้วนะคะ ก็จะแยกออกเป็นอะไรคะสุภาษิตกับคำพังเพยนะคะ สุภาษิตก็จะเป็นคำอะไรคะคำสั่งสอนใช่ไหมคะส่วนคำพังไอ้โทษค่ะ ส่วนคำพังเพยก็จะเป็นการแสดงข้อคิดเห็นนะคะ ซึ่งอาจจะปฏิบัติตามหรือไม่ปฏิบัติตามก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรทีนี้เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนดูกอไก่นะคะ เอาหนังสือกอไก่ขึ้นมาค่ะ แล้วให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 89 นะคะ เห็นไหมหน้าที่ 89 นะคะเขาบอกว่าให้เขียนสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย แล้ววาดภาพประกอบสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย นักเรียนด้านข้างจะเป็นสำนวนไหมนักเรียนก็หาสำนวนมาเขียนแล้ว นักเรียนก็วาดภาพ ให้มันสัมพันธ์กับสำนวนนะ ต้องการสำนวนสุภาษิตแล้วก็คำพังเพยนะคะ หาสำนวนหาสุภาษิตมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวาดภาพนะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ส่วนอีกหน้าหนึ่งนะคะ นักเรียนเปิดไปค่ะลูก หน้าที่ 90 ค่ะ เปิดไปหน้าที่ 90 นะคะ อันนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยนำตัวอักษรทางขวามือมาใส่หน้าสำนวน ให้มีความหมายตรงกัน นักเรียนก็ดูเห็นไหมข้อที่หนึ่งก็บอกว่าคว้าน้ำเหลว คว้าน้ำเหลว มันตรงกับอะไรล่ะนะ นักเรียนก็เอาแค่ตัวอักษรมาเติมนะ ตรงกับพูดตรงความในใจของผู้ฟังอะไรก็ว่าไป นักเรียนก็พิจารณาดูนะคะ ก็หาในอินเทอร์เน็ตนะ หรือไม่ก็ในหนังสือนะคะ หนังสือท็อปนะคะค่ะนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมี2หน้านะลูกนะ หน้าที่ 89 กับ 90 นะคะ2หน้านะคะค่ะ แล้วเดี๋ยว คุณครูก็จะมีคลิปเฉลยตามให้นะคะค่ะ สวัสดีนะคะ